ถูกไหม
ไม่เขาบอกก็หน้าตาก็ยังดูดีจะกุ้มทำไมอายุเท่านี้หน้าตาก็ก็ไม่ไม่เหมือนเท่านี้ก็ดีแล้วบอกใช่แต่ว่าแล้วความมั่นใจมันหายไปจะทำยังไง
เราจะหายกลุ้มก็ต่อเมื่อเรามีแฟนใหม่ที่ถูกใจ ไอ้คนพูดมันก็พูดไปแหละอย่าไปฟังมากเลย
อืม
เพราะเขาไม่ได้มาร่วมเดือดร้อนกับคุณ
ใช่
คุณต่างหากเดือดร้อนอยู่คนเดียว
ค่ะ ใช่
คุณมีความทุกข์อยู่คนเดียวที่ดีที่สุดนะครับอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุข
นี่คิดแบบนั้นตลอดนะ
นะ อยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุข แต่ถ้าจะมีใครเข้ามาในชีวิต ก็ถือเป็นกำไร
อืม
อย่างเงี้ยดีที่สุด
ใช่
นะไม่ใช่ว่าโอ้โหจะต้องไปหาโอ้โหจะเป็นจะตายมันก็ไม่ขนาดนั้น
เอาจริงๆนะคะอาจารย์หนูคิดแบบนั้นตอนหนูเข้มแข็งไหม
ถูกไหม อ่า
พอหนูไม่เข้มแข็งปุ๊บรู้สึกใครก็ได้ช่วยทำให้ฉันมีความสุขดี
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนเข้มแข็งเราคิดแบบนั้น
นั่นแหละก็จะทำให้คุณกลับมาเข้มแข็งแต่ว่าการกลับมาเข้มแข็งก็นี่ไง เอาเหตุผลมาใส่ด้วย
ค่ะ
นะเอาเหตุผลมาใส่ด้วยฉันจะอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุขต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างถูกไหมเช่น งานฉันชัวร์
อืม
จู่ๆจะไม่มีใครมาให้ฉันออก
อืม
ภายในสามปีห้าปีนี้ นะ
อ่าอันเนี้ยชัวร์
รายได้ฉันโอเค
ถ้าตัวเองไม่ทำพังเองนะ
ถูกไหม
ค่ะ
ซึ่งซึ่ง ก็ต้องเก็บเงินไว้
ค่ะ
เตรียมไว้สำหรับความเปลี่ยนแปลง ในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า
ค่ะอันนี้ก็คิดอันนี้คิดค่ะ
ไม่มีใครรู้อนาคต ถูกไหมในอนาคตเราอาจจะทำอย่างเดิมไม่ได้คล่องไม่ได้ชำนาญเพราะว่าอายุเยอะ อะไรเงี้ยหรือ ก็ต้องดูตัวเอง ฉันจะทำงานเดิมๆไปจนห้าสิบหกสิบเหรอ
อืม
ถูกไหม อ่าอย่างบางคนขาย ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
คุณจะผัดก๋วยเตี๋ยวไปจนคุณหกสิบเหรอไม่ใช่ คุณต้องหาอย่างอื่นทำแล้วคุณต้องมองอะไรแล้ววันนี้รายได้ดีเราทำอาหารเก่งอร่อยดีแล้วเป็นสิ่งที่ดี
อืม
แต่คุณอย่าคิดว่าคุณจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้
อืม
ต้องเก็บเงินไว้เผื่ออย่างอื่นหรือหาคนมาช่วยแทนหรือทำแฟรนไชส์หรืออะไรอะไร
อืมต้องเหมือนกับคล้ายๆต้องเพิ่มขั้นต้องโตต้องโตขึ้นต้องโกรขึ้น
ถูก ต้องโตขึ้นต้องเพิ่มมูลค่าให้ตัวเอง
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เหมือนกับสมมติคุณเป็นวินมอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะ
ตอนนี้หนุ่มๆขี่คล่อง แล้วถ้าคุณห้าสิบหกสิบอ่ะ
อืม
ถูกไหม
ใช่
บางทีลูกค้าเขาก็มองด้วยบอกโอ้ยนี่แก่ไม่ขึ้นมันดีกว่า ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออ นะของเราก็เหมือนกันนะ